กวางโจว
เจน่าอย่าร้อง
อะไรก็เพิ่มพลังจะไม่ได้ตัวน่ะ ไว้ใจไม่ได้
ทำไมอะ
จะเอาไปไหนวะ
แต่อธิบายไม่ถูกแต่อร่อยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยกินอะไรที่รสชาติแบบนี้เลย
อืม คือในรูปอ่ะมันแค่นี้ แต่ของจริงอ่ะเท่าเนี้ยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่เคยเจอร้านไหนที่ให้ฟองเต้าหู้เยอะขนาดนี้มาก่อน
ไปไม่เป็นเลย เพราะทุกอย่างไม่มีภาษาอังกฤษ และอย่าหวังภาษาไทยไม่มีเลย
<laughs>
สแกนแล้วก็แปลทุกอัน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  แล้วก็แบบเอ๊ะ
เป็นไงอร่อยปะ ฮัลโหล
Hello
ตอนนี้พวกเราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่
สนามบินค่ะ
ใช่ค่ะ ก็นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของรายการระหว่างทางที่หลงนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่จะพาพวกเราสองคนไปหลงกันนั่นเอง
เราไม่หลงคนข้างๆบ้างเหรอ
แต่เช้าเลยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเลยโอเคโอเค
<laughs> ขอโทษด้วยนะคะ คนข้างๆยังไม่ตื่นค่ะสวยเลย
พี่จินนี่เคยไปกวางโจวปะ
ไม่เคย พี่ไม่เคยไปจีนเลย เจ๊เคยไปปะ
จริงก็ไม่ไม่เคยเหมือนกัน
เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราสองคนจะไปเที่ยวด้วยกัน ได้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
A few moments later.
Mission แรก เริ่มต้นขึ้นแล้ว
คอยดูนะทุกคน วันนี้หนูจะถ่ายรูปหลุดน้องให้เต็มเลย
ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่า mission คืออะไรแต่ว่าใครแพ้ต้องเลี้ยงข้าวที่กวางโจว
โอเค ไปเช็คอินกัน ไปเช็คอินกัน เข้ามาแล้ว <laughs> เจน่าอย่ารอ อันนี้เป็น first time เลยนะคะ ที่เรามาต่างประเทศด้วยกัน คือคือถ้าเราแหงนกล้องมันก็จะแหงนตามเราอย่างเงี้ย
Outfit outfit
Fit check today นะคะ เฮ้ย น่ารักอะ เราก็มาซื้อวิตามินซีนะคะ เพราะว่าชอบกินมาก ถึงมากที่สุดแบบเม็ดยี่ห้อนี้เท่านั้นคือเลิศมาก จิ๋วมาก
ตื่นยัง
นิดหนึ่ง กีได้กล้วยตากเพิ่มพลังงานไปแล้ว เจตื่นยัง
อะไรก็เพิ่มพลังจะไม่ได้ตัวเนี้ยกินหม่าล่าป่ะวันเนี้ย
แน่นอน เลิศ ชอบมากนะคะ ของโปรดของพวกเราทั้งคู่ก็คือหม่าล่า
หม่าล่า
ชอบกินหม่าล่ามาก
ทั้งปิ้งแล้วก็ต้ม
ตอนนี้ก็คือกำลังรอขึ้นเครื่องกันอยู่นะทุกคน
flight เรากี่โมงนะ
boarding สิบโมง
boarding time สิบโมงสิบ
สิบโมงสิบ
อ่าลิฟต์นะคะทุกคน
ซ้ายด้วย
อืมอุ๊ย
อย่างนี้แหละ ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ขอบคุณค่ะ ไปกวางโจวกัน Let's go และตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางไปที่เมือง
กวางโจว
แต่ไม่ค่อยไว้ใจเลยว่าแบบจะได้ไปเที่ยวอย่างเดียวหรือเปล่า มากับทีมงานที่นี่นะชอบมีเซอร์ไพรส์ตลอด
ใช่ ไว้ใจไม่ได้ พี่จินนี่ว่าเราจะหลงวะ
ไม่น่าหลงหรอก เรามี Google Map ไง หรือหลง อาจจะหลง อาจจะหลงบ้าง ทำไมอะ
หลงทางก็ได้ หลงไปในใจก็ได้ หลงไปในใจก็ได้ ทำไมอ่ะ มุกที่มันไม่
มันดี มันดี มันดีน้องทุกคน มันดี มันดีค่ะ ทุกคนมันดี
ไปเจอกันที่กวางโจวดีกว่า
เจอกันที่กวางโจวนะครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงกวางโจวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเพิ่งลงเครื่องมาสดๆ ร้อนๆ เราก็เอากระเป๋ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะไป
จะไปที่พักกันก่อน ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันนะคะ
ไปเจอกันที่โรงแรมค่ะ
เจอกันครับ
คือตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟจาก airport ไปลงที่
จียูซีลูสักอย่าง มันมันคือสถานีของโรงแรมเรานะคะทุกคน
ใช่ พี่กันบอกว่าตรงนั้นเป็นย่านช้อปปิ้ง เราก็จะมาดูกัน ตอนนี้ <laughs> ตื่นแบบไม่เต็มตา เออเมื่อคืนจะนอนแบบสามชั่วโมงอะตอนเปิดคลิปเมื่อเช้ายังแบบงงอยู่เลย
ไฟ
อยากกินหม่าล่าอยากซื้อคอนแทคเลนส์
อยาก อยากช้อปปิ้ง อยากกินนี่ด้วย ติ่มซำ
อาจจะต้องไปก่อนนะคะ ตอนนี้
สถานีนี้คนเยอะเราขอไปต่อสู้กันก่อนนะคะ
คือของมันเยอะเกินอ่ะแบบนึงนะคะ จะเอาไปไหนวะ
One hour later.
ถึงแล้วนะคะ
กวางโจว
อากาศเหมือนประเทศไทยเลยทุกคน อุ้ยนี่ไงเฮทีชานมไข่มุกหรือเปล่า เช่เช่เช่ไปหาอะไรกินกัน หูกลิ่นหมาล่าหอมมาก ถึงแล้วเฮทีตอนนี้เราก็รอซื้อชานมกันอยู่
เรากำลังคิดว่าถ้าเกิดเรามาคนเดียวเราจะสามารถสั่งได้ยังไง
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงโซนร้านหม่าล่านะคะ มีหลายร้านเลือกไม่ถูกเลย
ขนมปังไก่หยองที่ฮิตในติ๊กต็อก
หรอ อืม อร่อยดีนะ นี่ว่าคล้ายๆแบบโอปันยากิแต่ว่าไม่ขนาดนั้นอะแต่อธิบายไม่ถูกแต่อร่อยคืออะไรอะ
ไม่รู้ไม่เคยกินอะไรที่รสชาติแบบนี้เลย
อืม แต่นุ่มมากนะ
เราก็ได้มาแล้วนะคะ ร้านเฮเทที
นี้เหมือนจะเป็นน้ำฝรั่ง เห็นแบบว่าในโปสเตอร์ข้างหน้าร้านนะคะ มันแบบสีสีมันดูน่ารักดีก็เลย
สีน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเอามาลอง อันนี้น่าจะเป็นชานม brown sugar ป่ะ
Brown sugar
ที่ของพี่มีความ clean อ่ะลองชิม clean ปะอยากลองชิมของเจ
ของเจ๊อร่อยนะ
หรอ อืม อร่อย อร่อย
ไป เราไปโรงแรมกันเถอะค่ะ
ไปกันครับ เนี่ยค่ะ เราหยิบมาจากล็อบบี้ ไม่รู้คืออะไร เหมือนคอนเน่เลยอะนี่นะคะ อืม เจน่าอาจจะชอบ นี่คืออะไรอะเหมือนโอริโออะแต่เป็นสีเขียวอะนี่อันนี้ก็อร่อยเราจะเอาไปแบ่งน้อง
อร่อยอ่ะ
บอกแล้วว่าเธอต้องชอบอันนี้
เอาละค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เรากลับไปพักที่โรงแรมใช่ไหม เราก็ไปนอนเคว้งอยู่แบบหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา
ได้เวลาอาหารแล้วค่ะ ตอนนี้ใช่สองทุ่มแล้วเราก็มากินหม่าล่าของโปรดของพวกเรากัน
สองทุ่ม สิบเจ็ด มาล่า
ต้องบอกเลยว่าไม่เคยเจอร้านไหนที่ให้ฟองเต้าหู้เยอะขนาดนี้มาก่อน แล้วก็เส้นเต้าหู้ด้วย เพราะว่าชอบกินมาก love เลย
ใช่
อึ้งเลยค่ะ คือในรูปอะมันแค่นี้ แต่ของจริงอะเท่าเนี้ยเนี่ย อันนี้คือเอาลงหม้อไปแล้วบางส่วนนะ แต่คือแบบฟินจุกๆได้เวลาสวบละ
คือทุกคนใช่ปะเรามาถึงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าต้องปรุงน้ำจิ้มยังไง แบบไปไม่เป็นเลย เพราะทุกอย่างไม่มีภาษาอังกฤษ และอย่าหวังภาษาไทยไม่มีเลย <laughs> มีแต่ภาษาจีน ก็เลยต้องใช้ translate สแกนแล้วก็แปลทุกอัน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  แล้วก็แบบเอ๊ะแล้วไม่เหมือนอ่ะ ไม่เหมือนกับที่เรากินที่ไทยเลยอ่ะ
เป็นไงอร่อยปะ
อะไร เราอาจจะปรุงแบบไม่ได้เซียนไง เพราะเราไม่ได้รู้วัตถุดิบขนาดนั้นอะใครที่รู้ว่าสูตรน้ำจิ้มปรุงแบบไหนเด็ดบอกด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าเจ๊กำลังหาอยู่
ข้าวผัดอันนี้น่ากินมาก อยากชิมน้ำจิ้มเจอ่ะ
อยู่ก็หมดเลย
มันก็โอเคนะ
ก็ใช่
ไม่แต่ว่าถ้ามีใครที่มีสูตร original อะ บอกได้ เพราะว่าเราก็อาจจะตักผิดตักถูกไปบ้าง
เราขอไปกินก่อนนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ หิวมากเลยตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เป่ยจิงลู่
เป่ยจิง
ผมจะแบบยมละ ไม่ไหวแล้ว
อันเนี้ยคือเจน่า อันนี้ก็เหมาะกับเจอยู่นะ
เข้ากับชุดจิบะ
เข้าสุดๆอ่ะ มันคือมัทฉะกับอะไรคือสีฟ้า
手工秘制的串串，真材实料元三十串，回味无穷。
ขนมปังไก่หยอง
ขนมปังไก่หยอง
เจ้าดัง
แก้มือค่ะเมื่อวานผิดไปหน่อย
ค่ะ วันนี้ใช่ เป็นไง
อืมเฮ้ยเหลือสุดท้ายเหรอ
ต้องแล้วไหม
เออเป็นลูกเต้าหลอกใครวะ
หาคาเฟ่น้ำมนต์จริงเหรอ แบบใหม่แบบสับนะคะ ขอให้พวกเรามีแฟนคลับเยอะๆ มีคนรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราไปเยอะๆ